เจ็ด สี่ เจ็ดห้า โอ้ยผุหลายซี่เลยค่ะ แปดสี่แปดห้า
เกลือทั้งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ทั้งน้ำตาล เย่
ครับ สวัสดีครับ ผมเมคินอินทเสาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันมะแฟน ครับ ปัญหาก็คือว่านักเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่จะ มีสุขภาพฟันไม่ดี คือจากการที่ทางสาธารณสุขมาตรวจ ก็พบว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรคฟันผุ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการร่วมปลูกกล้วย เพื่อนำกล้วยมาให้นักเรียน แทนขนมหวาน ครับในที่สุดผลสำเร็จของโรงเรียนก็คือได้รับรางวัล เป็นโรงเรียนคู่หู อ่อนหวานฟันดีครับคิดว่าโรงเรียนจะต้องสร้าง นิสัยของนักเรียนให้รู้จักในการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อไปครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมนำคนครอบรูป งานเกษตรของโรงเรียน เราเป็นการสนับสนุน โครงการอ่อนหวานฟันดีของ โรงเรียนนะครับ แต่ละปีผู้ปกครองก็จะเอา สนับสนุนในการเอากล้วยมาปลูก เป็นสวนกล้วยของโรงเรียน ผลผลิตจากกล้วยคือผลของกล้วยนะครับเนาะ ปีนะครับหรือว่าต้นกล้วยเนี่ยสามารถจะเอาไปทำอาหารของวันได้ กล้วยนี่จะให้นักเรียนไปกินตอน หลังอาหารนะครับเป็นของหวาน เป็นของหวานแตงขนมหวานต่างๆเพราะโรงเรียนของเรา จะบอกขายขนมหวานหรือว่าขนมทุกชนิดนะครับ
ฝ่ายทันตสาธารณสุขโรงพยาบาลพานได้มีความรับผิดชอบในการดูแลทันตสุขภาพโดยเฉพาะของเด็กนักเรียนประถมในโรงเรียน ซึ่ง มีโครงการเฝ้าระวังทันตสุขภาพมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าเราก็ยังพบว่าเด็กยังมีฟันผุกันอยู่มาก จึงเชิญชวนให้โรงเรียนสันมะแฟนและท่าฮ่อเข้าร่วมโครงการคู่หูอ่อนหวานฟันดี ซึ่งทำให้ สิ่งที่เป็นสาเหตุหลักก็คือในเรื่องของขนมกรุบกรอบที่เด็กชอบรับประทาน ถูกแก้ไขโดยการใช้ ผลไม้หรืออาหารจากธรรมชาติมาทดแทน
หนูอยากให้น้องๆหันมารับประทานผักและผลไม้แทนขนม เพราะว่าถ้ารับประทานขนมแล้ว น้องอาจฟันผุได้แล้วรับประทานอาหาร เช่นผักผลไม้ ผักผลไม้จะได้ช่วยขัดฟันน้องและให้น้องแปรงฟันน้องจะไม่ได้ฟันผุค่ะ
อยู่โรงเรียนนี้ดีค่ะ ได้กินกล้วยแทนขนมหวาน ฟันจะได้ไม่ผุค่ะ
ผมจะชวนให้น้องๆมาช่วยกันแปรงฟันครับ เพราะว่าน้องๆแปรงฟันไม่บ่อย
หนูเป็นเด็ก เราต้องเรียนต้องรู้คอยดู ตามขั้นตอนเมื่อแปรงฟัน แปรงให้ดีทุกซี่เลย แปรงฟันอย่างน้อยสองถึงสามนาที ก็เป็นวิธีที่ทำให้ฟันคงทนและแข็งแรง
ฟันดีนะคะ ไม่มีผุเลย เอ๊ะ เคลือบหลุมร่องฟันก็อยู่
ไหนดูซิฟันเสริมมันแปรงฟันเยอะไหมอ้าปากโตๆดิ ขาวนี่ แล้วของฉันล่ะ ก็ขาวเหมือนกันนี่ ฟันเธอดูแข็งแรงนะ ฉันแปรงฟันบ่อยๆ ฉันฟันฉันจะแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันบ่อยๆนะ ใช่ ของฉันล่ะ ของเธอก็แปรงฟัน บ่อย
แปรงฟันนะคนดี ตื่นเช้าก็มาแปรงฟัน แปรงฟันกันทุกวัน ฟันเราจะได้แข็งแรง แปรงซ้ำๆไปมา มามาพวกเราพร้อมกันขยับแปรงแล้วปัด แปรงด้านบดเคี้ยว วางแปรงขนานกับฟัน ขยับแปรงกันให้มัน ทั้งทางด้านหน้าด้านใน แปรงลิ้นด้วยสิ ให้คราบอาหารหมดไป พวกเราทุกคนพร้อมใจขยับแปรงแล้วปัด